รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไร ไปทานอาหารร้านแบบไหน และที่พักบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรอดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับกลับมาเจอกับเรานะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับกับผมบอมนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ราชธานีเก่าของพวกเรานี่เองนะครับ ซึ่งที่จังหวัดนี้นะครับแน่นอนว่ากลิ่นอายเมืองกรุงเก่าเนี่ยยังมีอยู่เต็มเปี่ยมเลย ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูกิจกรรมสนุกๆนะครับ ร้านอาหารและที่พักที่บรรยากาศดีมากๆ ลงเครื่องบินมาปุ๊บเจอเลย จะเป็นที่ไหนนะครับ ติดตามได้ในรายการครับ คุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้นะครับ ตลอดทั้ง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่โครงการเกษตรอินทรีย์ สนามบินสุโขทัยนะครับ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่นี่กันอยู่ แต่ว่าเราย้ายจากกิจกรรมตรงนั้นมาที่ครัวของเขาบ้าง เราอยู่ที่ครัวสุโขนะครับกับพี่จ่อยนะครับ สวัสดีครับพี่จอย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ครับพี่จ่อยนะครับยังอยู่กับเรานะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้ว
ค่ะ
พี่จ่อยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ เราเนี่ยได้ไปตั้งแต่เริ่มต้นดำนาเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเก็บไข่เป็ด
แล้วก็เก็บไข่เป็ด
ไปดูโรงสีข้าวของที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ไปเก็บผลไม้นะครับ ที่สวนผลไม้ของที่นี่กัน
ค่ะ ค่ะ มีนักท่องเที่ยวที่มา ที่มาทำกิจกรรมกับเราเนี่ย
ครับ
ซึ่งทำกิจกรรมเสร็จก็ไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหน เพราะมันอยู่ไกลนะคะ
อ่า
ก็เราก็ริเริ่มตรงนั้นขึ้นมาโดยที่ต้องมีครัวขึ้นมั่งละ
ครับผม
นะคะ ก็ได้ทำแต่ของเราที่จะมี signature ของเราที่นี่ก็คือเรานำ ผักพืชผักที่เราปลูกในโครงการเราขึ้นมาทำเป็นอาหารที่นี่นะคะ
เมนูตรงกลางเลยครับพี่จ่อยครับ
ตัวนี้จะเป็นเมี่ยงคะน้าค่ะ ที่นี่เราจะใช้ใบคะน้า
ครับ
แล้วคะน้า ที่นี่ของเราก็จะเป็นใบคะน้าที่เราปลูกเอง
ครับผม
พอดีคำ
พอดีครับ
ค่ะ
แน่นอนก็มีเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียง
เครื่องเคียงค่ะ
ต่างๆนะครับอันนี้บ้างดีกว่าน้ำพริกใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ น้ำพริกนี่ก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกสามเกลอนะคะซึ่ง พืชผักเนี่ยก็มาจาก
ที่นี่
ที่นี่เองนะคะอย่างแตงกวาถั่วพลูแล้วก็ถั่วฝักยาวมะเขือเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับแล้วก็มีน้ำพริกอะไรบ้างครับเนี่ยสามอย่าง
อย่าง น้ำพริกเนี่ย สามอย่างจะมีน้ำพริกมะม่วงนะคะ น้ำพริกลงเรือนะคะแล้วก็น้ำพริกมะขามค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับมาต่อครับอันนี้บ้างดีกว่านะครับ
กะเพราไก่สายบัวนะคะซึ่งสายบัวจริงๆแล้วมันก็ทานได้อยู่แล้วนะคะทำเป็นส้มตำส้มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับยำสายบัวอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
มาที่นี่บ้างดีกว่านะครับนี่น่าจะเป็นของโปรดของใครหลายๆคน
อันนี้ก็ของโปรดหลายๆคนนะคะซึ่งจะเป็นขาหมูมันโถค่ะ
มันคือ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่หมั่นโถนึ่งธรรมดานะครับที่นี่เป็นหมั่นโถทอดด้วย
ใช่ หมั่นโถทอดด้วยค่ะไม่อมน้ำมันนะคะหมั่นโถของเราที่นี่
โอ้โห
ข้างในเนี่ยจะไม่มีน้ำมันนะคะมันก็จะมีมันเฉพาะอยู่
ข้างนอก
รอบๆนอกเฉยๆค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ว่าน่าทานมากนี่และมากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นหนึ่งเมนูที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนทำมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ข้างหน้าของผมแล้วนะครับ
<laughs>
หลายคนนะครับอาจจะคิดว่ามันคือกุยช่ายทอดนะครับแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มันคืออะไรครับพี่ชอยครับ
จะเป็นใบข้าวทอดค่ะเพราะว่าใบข้าวตัวนี้เนี่ยเรานอกจากเราจะเอามาทำเป็นน้ำใบข้าวนำอะไรที่ครัวสุโขเรามีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะนำใบข้าวอ่อนๆเนี่ยมาทำเป็นทอดทำเป็นอาหารอร่อยด้วยนะคะ
อืม นี่นะครับคุณผู้ชมครับมาครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี่เมนูอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีเมนูเครื่องดื่ม
ค่ะ
นี่นะครับที่อยู่ข้างหน้าของบอมนะครับอันนี้เป็นใบข้าวปั่นนะครับ
ใช่
แล้วก็ฝั่งนั้น
แล้วขาดไม่ได้ก็ตัวนี้ก็ น้ำมะยงชิดปั่นนะคะ
โอ้อันนี้นี่ของโปรดเลยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าสนใจอยากจะมาลองรับประทานอาหารที่นี่อยากจะมาลองทำกิจกรรมอย่างที่ผมพาทุกคนเนี่ยไปทำกันใช่ครับวิธีการเดินทางและก็ช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
ค่ะ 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 มีสองช่องทางนะคะก็คือทาง นั่งเครื่องบินมาสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะแล้วก็
ครับ
นั่งรถยนต์ขับรถยนต์มาส่วนตัว ก็ได้นะคะเพราะว่าที่นี่เรามีทั้งอาหารทั้งห้องพักทั้งอะไรรับรองอยู่แล้วนะคะสนใจก็ติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ
ครับผม ครับเบอร์โทรล่ะครับ
055647290 ค่ะ
ครับผมแน่นอนนะครับกิจกรรมครบเซตอาหารที่พักต้องมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
โครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ชอนมากๆที่โอ้โหอยู่กับเรามา5
สนามบินสุโขทัยค่ะ <laughs>
สัปดาห์ติดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็พาเราทั้งทานอาหารในวันนี้ด้วยขอบคุณมากเลยนะคร
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ สำหรับช่วงหน้านะครับผมก็เตรียมสิ่งที่น่าสนใจรอทุกท่านไว้อยู่จะเป็นอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ
The Diary ร่วมส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ จากการรวมพลังของ 22 มูลนิธิ และองค์กรการกุศลหลักของประเทศ กับโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพชุดพิเศษไลการุ่น M10P Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งหนึ่งใน 22 มูลนิธิที่ประสานความร่วมมือในโครงการ คือมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ที่โรงพยาบาลตำรวจมีมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์ ก็ได้รับความช่วยเหลือ จากผู้บริจาคต่างๆนะครับ ซึ่ง การบริจาคต่างๆเนี่ย เราก็นำไปช่วย สาธารณกุศล ก็คือต้องช่วย ผู้ป่วยที่ เจ็บป่วย โดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะมีผู้ป่วยที่เป็นข้าราชการตำรวจบาดเจ็บ จำนวนมากต่อปี ปรากฏว่าเราก็ได้ รับความอนุเคราะห์ความเมตตาจากมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจ มาช่วยในส่วนนี้ทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ ปลอดภัยแล้วก็ดีขึ้นกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้
สำหรับนักสะสมกล้องที่สนใจเข้าร่วมประมูลสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่มูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือที่เลขาธิการสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โทร 092-654-9446 เพื่อแจ้งประสงค์เข้าร่วมประมูลในงาน Sustainability Expo 2022 วันที่ 30 กันยายน 2565 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ปลูกก็ปลูกเอง ปลูกเสร็จปุ๊บนำผลผลิตที่ได้มาทำอาหาร โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเลยปลอดสารพิษด้วย ช่วงต่อไปนะครับ มีร้านอาหารที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูอีก จะเป็นที่ไหนติดตามกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับ เช่นเคยเลยเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน 12 หน่อยตัดกับคุณโบนะครับ สวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโบแนะนำตัวเองกับคนดูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ เป็นผู้จัดการของร้าน 12 หน่วยตัดค่ะ
ครับผมคุณโบครับแน่นอนคำว่า 12 หน่อยตัดเนี่ยหลายคนคงไม่เข้าใจ
ค่ะ
ว่าทำไมต้องใช้ชื่อนี้มาเป็นชื่อของร้านอาหาร
ทางร้านของเราคือมี ผ้าทอผ้าไทยสะสมไว้เยอะค่ะ
อ่า
ก็เลยเอาลายของผ้าไทยมาเป็นชื่อร้านค่ะมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ไม่ได้เกี่ยวกับข้าวอะไรเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> มาจากชื่อของความชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะอนุรักษ์ผ้าไทย
อ๋อ อนุรักษ์ผ้าไทยทางเดินที่เราเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้อยู่ว่าบรรยากาศร่มรื่นมาก
ค่ะ ค่ะ
มีการปลูกต้นไม้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็น่ามาเดินมาท่องเที่ยวกันได้นะครับมาครับคุณโบครับแน่นอนนะครับช่วงนี้คือช่วงอาหารของเรา
ค่ะ
คุณโบอยากจะแนะนำอาหาร recommend อะไรของร้านนี้ครับ
ค่ะเมนูแนะนำของทางร้านนะคะจะเป็นลาบคุณยายค่ะ
ทางนี้เลย
ค่ะเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
ครับ อืม
เป็นลาบหมูใส่ตับ
ครับ
ซึ่งน้ำพริกลาบจะไม่เหมือนที่อื่นคือเป็นน้ำพริกลาบสูตรของทางร้านค่ะใช่ค่ะเป็นของคุณแม่ค่ะ
อ่า คุณยาย อ่า
ก็ที่เราเปิดแรกๆก็คือคุณแม่จะเป็นคนผัดคนทำเองแต่ตอนนี้ก็เป็นแม่ครัวทำแทนแล้วค่ะ
ครับ ก็คือส่งต่อสูตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านจากลาบไปแล้วนะครับมาที่นี่ดีกว่าน้ำพริก
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นน้ำพริกผัดหมูค่ะหวานๆเปรี้ยวๆค่ะจะมีส่วนผสมของน้ำมะขามค่ะ
อืม อ่าน้ำพริกผัดหมูนะครับ
ค่ะเราก็จะมีผักสดมีไข่ต้มเคียงให้ค่ะ
อ่า ครับผมใครที่ไม่ได้ทานเผ็ดมากก็สามารถทานได้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะต่อไปเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นปีกไก่
ค่ะปีกไก่ทอดน้ำปลาก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ ถ้าใคร มาแล้วไม่สั่งแสดงว่ามาไม่ถึง12หน่วยตัด
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันลูกค้าหลายๆท่านทานไปแล้วก็คือว่าที่ไหนก็จะทอดไม่เหมือนที่นี่อะค่ะ
เหรอ
ของเราจะมีความกรอบแล้วก็หอมน้ำปลา
ครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณโบบอกนะครับว่าลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาที่นี่ recommend ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ใช่ค่ะ
ใครที่มาแล้วไม่ได้สั่งนะครับเหมือนคุณมาไม่ถึง12หน่วยตัด
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งกันเลยนะครับคราวนี้มาที่อีกหนึ่งจานโตข้างๆของผมเลยนะครับนี่
ค่ะ
ชื่อเมนูว่าอะไรครับคุณ
ปลาทอดกระเทียมค่ะ
ปลาทอดกระเทียม
ค่ะ
ใช้ปลาอะไรทอดครับ
เป็นปลาทับทิมค่ะ
ปลาทับทิมนะครับซึ่งนี่ มีอ๋อตรงนี้เป็นกระเทียมใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
กระเทียมเติมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จริงไหมเนี่ย เพราะว่าบางคนนะครับเวลาทานปลาทอดกระเทียมบางคนเนี่ยจะชอบทานกระเทียมทอดมากๆที่นี่ถ้าสมมุติเราขอกระเทียมเพิ่ม
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอปลาเพิ่มนะครับ ได้ไหม
<laughs> ปลาก็สั่งเพิ่มได้ค่ะ
<laughs> ถ้าทานปลาหมดก็ต้องสั่งเพิ่มนะครับขอเหมือนกระเทียมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และเมนูที่ผมเห็นกำลังปิดฝาอยู่นี่
ค่ะ
มันคืออะไรครับคุณโบครับ
เมนูนี้จะเป็นแกงคั่วใบชะพูปูค่ะเป็นแกงกะทิค่ะ
ครับ
น้ำขลุกขลิกค่ะ
อ่านี่
จะแบบว่าไม่เผ็ดมากค่ะจะมีความหวานของน้ำกะทิ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบการทานปูนะครับนี่เมนูนี้เป็นหนึ่ง
ใช่
recommend
ใช่ค่ะจะมีกลิ่นหอมของสมุนไพร ใบชะพูปูแล้วก็กระชายซอยค่ะ
อืมอ๋อมีใส่กระชายซอยเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า และนี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นแค่เมนู recommend เล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วร้านนี้คือเมนูนี้มีอีกเพียบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่อยากจะมาทานเมนูอื่นนะครับก็ลองดูเมนูได้เพราะว่าเมนูที่นี่เยอะมากจริง
ค่ะ
แล้วอันนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นเมลอนค่ะเป็นผลไม้ทานหลัง ทานอาหารคาวเสร็จส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่งมาทาน
อืม เมลอนที่นี่คือขึ้นชื่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะของเราจะมีฟาร์มเมลอนค่ะ
จะมีฟาร์มเมลอนของที่นี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทานอาหารคาวเสร็จแน่นอนปิดท้ายด้วยผลไม้หวานๆนะครับก็สามารถทำให้ท้องอิ่มกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับผมเชื่อแล้วว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาที่นี่แล้วครับคุณโบครับวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อไปทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะการเดินทางเส้นทางที่มาร้านของเรานะคะร้านเราจะอยู่ห่างจากสนามบินสุโขทัยประมาณ2กิโลค่ะ จะอยู่ถนนสายเดียวกับสนามบินเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจร้าน12หน่วยตัดค่ะทาง Facebook ค่ะ แล้วก็เบอร์โทร 0800297752 จะเป็นเบอร์ของหนูเองเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใครโทรมาจองอาหารนะครับโทรมาจีบนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อ่ะยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนช่วงหน้านะครับมีที่พักรอทุกคนอยู่ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโบมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับทานอาหารไปอย่างจุใจแล้วนะครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักบรรยากาศดีๆกันหน่อยจะเป็นที่ไหนติดตามกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ เราเจอคุณปุ๊กแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณปุ๊กกันนะครับคุณปุ๊กสวัสดีครั
สวัสดีค่ะคุณบอม
บ โอ้โหถ้ายังจำกันได้นะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณปุ๊กพาเราเที่ยวที่สุโขทัยเฮอริเทจ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์นี้ยังพาเราเที่ยวอยู่
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณปุ๊กครับ
โรงแรมสบายสบายสุโขทัยค่ะ
โรงแรมสบายๆสุโขทัยนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับที่อยู่ในตัว area ของสนามบินสุโขทัย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับความพิเศษของที่นี่นะครับเดินเข้ามาเห็นถึงกลิ่นอายของเก่าของสะสม
ใช่ค่ะ
และที่อยู่ข้างหลังผมไม่รู้เรียกว่าอะไรเรียกว่าของอลังการมากๆโอ้โหคุณปุ๊กครับนี่คืออะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะไท่สิงเอียะนะคะ
ใช่สิงเอี๊ยะ
อ่าค่ะ
ทำไม ที่นี่ถึงมีสิ่งของแบบนี้เยอะมากเลยครับคุณปุ๊กครับ
เป็นความชอบของเจ้าของสนามบินนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยทั้งสองโรงแรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นของสะสมของท่านหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เห็น
ครับนี่ก่อนที่ไปดูห้องพักเดี๋ยวเราพาเดินดูล็อบบี้กันดีกว่า
ค่ะเชิญค่ะอันนี้เป็นไม้นะคะเขาเรียก
เป็นไม้
ไม้กลายเป็นหินค่ะ
ไม้กลายเป็นหิน
ใช่ก็อาจจะอยู่นานเก็บไว้นานมากแล้วค่ะแล้วก็ไม้ก็จะกลายเป็นหิน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่า
เชิญค่ะ
วันนี้คุณปุ๊กจะพาเราไปกี่ห้องครับ
เป็นสองที่นี่มี2 room type ทั้งหมด52ห้องนะคะก็คือจะเป็น Superior กับสวีทเลย
Superior กับ Suite เลยไปงั้นอย่ารอช้าครับคุณผู้ชมครับตามคุณปุ๊กไปดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
ทางไหนครับทางนี้ไปครับ
ค่ะ เชิญค่ะคุณบอม
ครับผม
ค่ะ
เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
อันนี้เป็นห้อง Superior ค่ะ
นี่คือห้อง Superior จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
กว้างมากกว้างกว่า Superior ธรรมดาเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
โอ้โห และอย่างที่คุณปุ๊กบอกนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยจะมีภาพวาดซึ่งจะไม่เหมือนกันเลยของแต่ละห้อง
ใช่ค่ะจะไม่เหมือนกันสักห้องเลย
โอ้โห
ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับซึ่งเตียงของที่นี่นะครับแน่นอนโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
อย่างห้องนี้ ความกว้างขนาดของเขานี่คือขนาดเท่าไหร่ล่ะครับ
30 square meter ค่ะ
30 square meter นะครับ
ค่ะทุกห้องก็จะมีระเบียงให้ชมวิว
ตรงนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับนี่ข้าวของเครื่องใช้นะครับห้องน้ำก็คือครบเซตทุกอย่าง
ครบ ค่ะ
ชุดนะครับอาบน้ำนะครับ
เบเกอรี่
กำลังจะพูดเลยนี่ดูเป็นเทรนด์แฟชั่นมากๆ
ใช่ค่ะ
Burberry หน่อยๆนะครับผมนี่เอาจริงนี่ต้องระวังคนจิกกลับบ้านนะครับคุณปุ๊ก
ใช่ค่ะ
มีคนมาขอซื้อไหมผมว่าต้องมี
<laughs> มีบ้างค่ะมีบ้าง
เนาะนี่เพราะว่ามันน่ารักมากเลยครับนี่
ผ้าขนหนูก็ใหญ่มากที่นี่แบบยาวถึงพื้นเลย
ยาวถึงพื้นเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่เป็นผ้าห่มได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห
นี่เน้นความอลังการ
ครับผมอ่ะนี่เป็นเพียงแค่ห้อง
ค่ะ
Superior เท่านั้นนะครับเห็นคุณปุ๊กมีอีกหนึ่งห้องอีกหนึ่ง type ซึ่งจะสวีทใหญ่กว่านี้แน่นอน
ใช่ สวีท ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โหมีเฮ้ยตรงนี้มี living room เป็นของตัวเองด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะนี่เป็นห้องสวีทนะคะเราจะมีแค่4ห้องเอง
อ๋อมี4 ห้องโอ้โห
ใช่ เชิญนั่งกันค่ะ
อุ๊ยนี่ต้องถามเลย นี่ครับด้วยความที่บ้านผมเป็นคนจีน <laughs> มันจะมีอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยคุณปุ๊ก
ค่ะของตกแต่งแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ไม่ได้ซื้อนะคะแต่เป็นของสะสม
เป็นของสะสมของคุณหมอ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับซึ่งอย่างที่คุณปุ๊กบอกนะครับห้องแต่ละห้องก็จะมีงานภาพวาดที่แตกต่างกันออกไปนี่ก็มี2อันนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าในตัว ห้องนอนหรือ bedroom เนี่ยจะมีรูปอีกเยอะขนาดไหนไปงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปดู bedroom ดีกว่าครับ
แตก
ครับโอ้นี่ครับอันที่ 3
ต่าง อันนี้ 3 4 5
4 5 5 อัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลย สำหรับห้องสวีทนี่มีขนาดเท่าไหร่ครับคุณปุ๊ก
อันนี้มีขนาด60 square meter ค่ะ
60 square meter
รวมระเบียงค่ะ
มีรวมระเบียงด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับเหมาะมากกับการมาพักผ่อน
ค่ะ
เนาะคุณปุ๊กและที่สำคัญคือมีเพียงแค่4ห้องเท่านั้น
4ห้อง
มีห้องน้ำครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องน้ำด้วยดีกว่าไป
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะครับกว้างขวางมาก โหเข้ามานะครับก็คือเหมาะเลยนะครับใครที่มาเป็นคู่รักหรือว่ามาเป็นแบบเพื่อนนะครับก็คือแบ่งเลยคนที่หนึ่งยืนตรงนี้นะครับแปรงฟันได้อีกฝั่งก็อยู่นู้น shower แล้วก็ตัว toilet นะครับอยู่ตรงนี้โอ้โห
Toilet ค่ะ
สุดยอดจริงคุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าการได้มาเที่ยวที่พักนะครับในจังหวัดสุโขทัยนะครับมากไปกว่านั้นแล้วยังมีสิ่งของสะสมที่อลังการนะครับแล้วก็บอกเลยว่าหาดูได้ยากมาก
ใช่ค่ะ
อย่างคุณบอกว่าบางทีเนี่ยต่างประเทศก็ไม่มี
ค่ะใช่
ต้องมาดูที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะมาพักที่นี่แล้ว
อา ค่ะ
ช่องทางการติดต่อแล้วก็ เว็บไซต์มีทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะด้านล่างเลยนะคะ สบายสบายสุโขทัย .com หรือโทรตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสบายๆนะครับสุโขทัยเข้าไปที่เว็บไซต์สบายๆ .com ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้หรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณปุ๊กมากๆที่
ขอบคุณคุณบอมเช่นกันค่ะ
ครับที่พาเรามาเที่ยวนะครับแล้วก็โอ้ได้ดูของอลังการมากไม่ว่าจะเป็นไม้กลายเป็นหินแล้วก็รูปปั้นนี้นะครับเทพเจ้าแห่งความ
ค่ะ ไม้กลายเป็นหินใช่ค่ะ ค่ะ แห่งโชคลาภ
แห่งโชคลาภนะครับโอ้โหจริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พิพิธภัณฑ์ของที่นี่เองแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้สัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับต้องติดตามนะครับสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับความหลากหลายของการบริหารจัดการที่ช่วยตอบโจทย์การอนุรักษ์พลังงาน ภายใต้ทีมควบคุมดูแลที่ได้มาตรฐานแบบครบวงจรของ Susan by SCG Ceramics ได้ที่งาน ASEAN Sustainable Energy Week 14-16 กันยายนนี้ ที่บูธ D43 ฮ1 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ สนับสนุนโดย คอตโต้